สวัสดีค่ะ สวัสดีกันทุกๆคนด้วยนะคะ วันนี้ต้อนรับสู่ช่อง Ataitachan นั่นเองวู้วันนี้นะคะเก๊ก็จะแบบว่ามาดูว่าแอปเก๊มีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ ทุกคนน่าจะเห็นแล้ว แอปกระเป๋าตังค์อันนี้นะคะ ซึ่งแอปนี้ยายเป็นคนโหลดมานะ เก๊ไม่เกี่ยวนะ เดี๋ยวต่อไปนี่เข้าไปนี้ก่อน เก๊มี YouTube อันนี้ด้วยนะคะ มี Instagram ด้วย มีที่ทำแอนิเมชันด้วย เพราะว่าเก๊ต้องทำแอนิเมชันอยู่แล้ว แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะคะ ไว้ตัดคลิปนะคะ ก็มีไลน์ไว้ด้วย ไว้คุยกับคุณครู เดี๋ยวเราจะไปส่งไลน์กันนะคะ นี่นะคะ ไว้คุยกับคุณครูจริงๆนะคะ ต่อไปก็มีสปินนะคะ แล้วก็ Sugar Crush Sugar นั่นเองนะคะ ไว้เล่นนั่นเอง เดี๋ยวจะมาดูกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เกมมันก็จะประมาณนี้กันนะคะ ให้ดูนะคะ ลากขึ้นดูกันก่อนนี่นะคะ มันก็จะมีแบบว่ากดนี่แล้วก็มีร้านขายด้วย มีคุณมีแผนที่ให้ดูด้วยนะคะเป็นแบบนี้ ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่นะคะ ต่อไปก็จะเป็นเอิมแอปแอปนี้นะคะ แอป Pencil Painter นะคะ ไว้วาดรูปนั่นเอง เป็นเกมวาดรูปนะคะ ทุกคนจะลองดูดีๆเลย เดี๋ยวแกจะกดให้ไปให้ดู โอเคไหม เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวแกจะข้ามไปก่อนหน้านี้นะคะ เกมตัวเกมก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ ก็แบบว่าวาดรูปนะคะ นี่วาดรูปตรงนี้เลย อันนี้คือวาดรูปฟรีนะคะ วาดรูปไปก่อนสุดๆเนาะ ถึงวาดแล้วคาดเดา ก็ไม่ทราบเหมือนกันก็ไม่เคยกดจิตรกรก็คือตอนนั้นเกวาดนะคะ แล้วก็มีชุดให้แต่งด้วย เดี๋ยวก็จะลองกดชุดเปลี่ยนชุดใหม่นะ เพราะว่าชุดนี้มันซ้ำคนอื่นโหเปลี่ยนมันไออันนี้นะคะ มันจำเป็นต้องใช้เงินในการทำนะอุ้ยน่ารักเราเรื่องอะไรดีอ่ะเอานี้ละกัน แล้วก็จะแบบว่าเปลี่ยน แล้วก็จะเปลี่ยนใหม่นะคะ ปกตินั่นเอง เหมือนพี่แป้งเลยอ่ะ เนี่ยมีตั้งหลายชุดเลย ทุกคนจะลองเห็นนะคะ ทุกคนจะเห็นนะคะ มีตั้งหลายชุดเลย บอมเป็นพี่แป้ง <laughs> หน้าตาเหมือนอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ โอเค ดูชื่อนะคะ คือปลอมเป็นผู้หญิงนั่นเอง โอเค พอได้แล้วนะ โอเค ต่อไปก็เป็นเอ่อเกมนี่นะคะ เกมตรงนี้เนี่ย จุดประสงค์แรกๆนะคะ ก็คือซ่อนคนไว้ แต่เดี๋ยวก่อนนะ เราจะมาดูเฟซก่อนนะ เฟซนะคะตรงนี้นะ เดี๋ยวจะลองไปกดเฟซดู นะคะ ใครอยากได้เฟซเก๊ก็ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเก๊จะนี่แอดให้บอกชื่อมาก็ได้นะคะ นี่โปรไฟล์เก๊ ถ้าใครรู้จักก็เก๊ว่าว่าจะลาดแล้วนะคะ เพื่อนก็อยู่ตรงนี้นั่นเอง มีเพื่อนเจ็ดสิบแปดคน ต่อไปนะคะก็ Messenger นะคะ นี่ Messenger ตรงนี้ก็จะให้ดูเพื่อนนะคะ นี่บอกเลยให้ดูฟรี อันนี้คือเพื่อนล่าสุดที่เก๊คุยด้วยนะคะ นี่ก็กลุ่มโรงเรียนนะคะ อันนี้ก็เทอมเก่านะคะ จะขึ้นป หกทับห้าแล้ว ก็คือเพื่อนเก๊อีกคนหนึ่ง อันนี้ก็คือเพื่อนอีกคนนึง อันนี้เหมือนกัน อันนี้เหมือนกัน อันนี้ถามถามซิว่าชื่ออะไร โอเค เพราะว่าเขานิสัยเหมือนแซนเองก็เลยไป แล้วก็ นี่เพื่อนเก๊เอง นี่เพื่อนเก๊เหมือนกัน เพื่อนเหมือนกันเลย เพื่อนเหมือนกัน และเพื่อนเหมือนกัน <laughs> ต่อมานะคะ เราก็จะมาดูที่เกมกันนะคะ เกมก็จะมีนี่ iPen Beach iPen X นะคะ I B A Pen X เออคือกำลังออกเสียงอยู่ อันนี้แกชอบวาดรูปไง และนี่ก็คือ อาร์ โอ วี ก็เล่นเหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกันแกก็เล่นนะคะ Roblox ก็เล่น อันนี้ก็เหมือนกัน อัน Free Fire ก็เล่นนะคะ อันนี้ก็เล่น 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 ถ้าอยากรู้ก็ไปหาเอาเองแล้วกัน อันนี้แอปบันทึก มันก็มันมีแค่นี้จริงๆนะคะ มันก็บ๊ายบาย